คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่แพรวพราวเนี่ยค่ะก็มีงานฉ่ำมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะงานคู่นะคะกับทางพระเอกซันวงศธรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกลิเกชื่อดังเนาะที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีตอนนี้นะคะเริ่มมาทำงานร่วมกันค่ะมีโปรเจกต์ร่วมกันหลายๆอย่างนะคะโดยเฉพาะซีรีส์สั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วน่าจะมีอะไรให้น่าติดตามกันเยอะมากเลยแหละค่ะคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะแล้วก็ช่อง SP Series เนี่ยค่ะน่าติดตามมากๆค่ะเพราะว่าไม่รู้นะคะว่าทาง พระเอกซันเนี่ยแล้วก็ทางคุณแพรวพราวแสงทองนะคะจะออกมาทำซีรีส์ให้แฟนคลับได้ดูกันอีกเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าซีรีส์ตอน EP แรกออกมานี่ก็แบบโอ้โหใจฟูแล้วก็แบบเขิน happy มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาที่แล้วอีกอย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมขากำลัง ทำกิจการทำโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างร่วมกันต่างๆนานาล่าสุดนี้นะคะก็มีโปรเจกต์เข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวค่ะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวจินจาขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะโปรเจกต์ใหม่บอสเอเสียแปงนะคะ25 ธันวาคมพระเอกลิเกปะทะนางเอกหมอลำน้องซันบวก2เทพบุตรบวกแพรวพราวแสงทองนะคะเป็นโชว์รูปแบบใหม่นะคะที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนโชว์4ชั่วโมงเต็มนะคะตั้งแต่2ทุ่มยันเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้บอสเอด้วยนะคะฝากแชร์ไปให้โลกรู้ เปิดจองโต๊ะหน้างานตำนานพระราม3 10 ธันวาคมนี้ค่ะมีบัตร stream live นะคะมีบัตร stream live พร้อมเข้ากลุ่มปิด 12 ธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะโอ้โหครั้งนี้มาทั้งคุณซันนะคะแล้วก็2เทพบุตรเลยค่ะพระเอกลิเกนะคะคุณผู้ชมค่ะพระเอกลิเกที่มีชื่อเสียงเหมือนกันทั้งสองคนเลยมาประทะกันพร้อมกับนางเอกหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะก็คือคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะโปรเจกต์นี้นะคะทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะผลงานจะออกมาดีแค่ไหนจะไปในทิศทางไหนสนุกแค่ไหนคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามนะคะในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าทางพระเอกทั้งสองพระเอกนะคะรวมถึงคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาตั้งใจซ้อมแล้วก็ แน่นอนค่ะว่าตั้งใจซ้อมตั้งใจที่จะแสดงออกมาให้ดีที่สุดแสดงฝีมือออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่ามีความสามารถจริงๆนะคะคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนกันไม่ว่าจะให้แสดงลิเกแสดงหมอลำลำกรลำเรื่องนะคะแสดงซีรีส์เขาทำได้หมดทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมคะแม่แพรวพราวเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะว่าต้องลองนะคะพอลองแล้วนะคะทำได้ไม่ได้ต้องอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องลองก่อนที่สำคัญเนี่ยค่ะผลงานแต่ละผลงานที่คุณแม่แพรวพราวได้ลองทำโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเป็นผลงานที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นผลงานที่ดีมากนะคะเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยแฟนคลับต่างก็ชื่นชมเนาะแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยฝีมือสุดยอดจริงๆนะคะไม่ว่าจะ ร้องเพลงเนาะแสดงบนเวทีนะคะยังมาแสดงซีรีส์แล้วยังเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้เห็นคุณแม่แพรวพราวเขาแสดงแบบนี้เป็นลุคแบบ เนียบๆเป็นลุคแบบผู้หญิงเรียบร้อยเนาะเป็นแบบหวานๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วสวยมากๆเนาะเวลาเล่นกับพระเอกซันเนี่ยเข้าคู่เข้าหากันดีมากๆค่ะดูแล้วเขินแล้วอมยิ้มตามไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครยังไม่ดูเนี่ยต้องไปติดตามกันได้เลยนะคะแล้วยิ่งมีโปรเจกต์ไปเข้ามาแบบนี้นะคะยิ่งต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามแล้วกันนะคะในวันที่10ธันวาคมนี้ค่ะและครั้งล่าสุดนะคะที่ทาง SP Series นะคะได้ลงซีรีส์ EP แรกไปเนาะแฟนคลับต่างก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าแม่แพรวเนี่ยแสดงดีมากๆที่สำคัญเนี่ยดูวนตั้งหลายรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ดูแค่รอบเดียวแล้วจบเลยนะคะเพราะว่าเป็นซีรีส์สั้นนะคะ 3-5 นาทีเนาะทุกคนค่ะแล้วดูวนหลายรอบมากๆบางคนเนี่ยดูไปแล้วยิ้มตามแล้วแบบ happy มีความสุขไม่เคยเห็นแม่แพรวในลุคนี้เนาะพอมาแสดงคู่กับพระเอกซันอย่างเงี้ยมันเข้าขาดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะทางแม่แพรวนะคะมีการโพสต์ข้อความหนึ่งไว้นะคะโดยที่บอกว่าน้ำตาไหลอ่ะขอบคุณนะขอบคุณจริงๆสักวันฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนี่แหละค่ะเป็นโพสต์นะคะจากทางคุณแม่แพรวพราวเนาะซึ่งหลายคนเนี่ยค่ะก็ไม่รู้จุดประสงค์นี้นะคะความหมายของโพสต์เนี่ยค่ะหมายความว่ายังไงเนาะซึ่งจินเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแม่แพรวเนี่ยบอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะเล่าให้คุณฟังนี่หมายความว่ายังไงเอ่ยนะคะแล้วเป็นโพสต์ที่เหมือนว่าจะซึ้งน้ำใจซึ้งใจมากๆจนน้ำตาไหลนะคะคุณผู้ชมคะครั้งนี้นะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยแห่ไปคอมเมนต์รัวๆเลยนะคะต่างก็เป็นกำลังใจต่างก็แบบว่ารู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณแม่เนี่ยเยอะแยะมากมายเนาะจนเดินทางมาถึงจุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะจากทางคุณแฮกนะคะว่านันตชัยสายรักแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของคุณแม่แพรวพราวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่า ผมติดตามพี่แพรวมาตั้งแต่มัธยมตั้งแต่สมัยผมตั้งแต่สมัยตั้งผมโก้สมัยทรงผมแม่บัวจนวันนี้ผมก็ยังติดตามผมบอกเลยผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆสำหรับผมผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งที่ผ่านมาทุกดราม่าผมเชื่อว่ามนุษย์เรามี2ด้านทุกคนมีด้านสว่างด้านมืดซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นคนดีในเวอร์ชั่นที่เราสามารถจะเป็นได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เสพความเป็นส่วนตัวผมจะเสพผลงานคนที่จะเป็นผู้นำหัวหน้าวงเป็นอะไรที่หนักมากแต่พี่แพรวเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถทำสิ่งนี้ได้โคตรเก่งเป็นแม่คนที่สามารถทำหน้าที่ของแม่ได้ดีมากๆส่งกำลังใจให้พี่แพรวครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์จากศิลปินท่านหนึ่งแล้วก็เป็นแฟนคลับของคุณแม่แพรวพราวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะคุณผู้ชมขาอาจจะดูแบบ งงๆนิดนึงเนาะค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะคือหลายคนเนี่ยค่ะก็เห็นแม่แพรวเนาะผ่านปัญหาทุกดราม่าซะเหลือเกินนะคะเยอะมากๆนะคะจนทุกวันนี้มันเริ่มแบบจบเริ่มสงบลงได้เนี่ยแล้วคุณแม่แพรวพราวผ่านมาได้ขนาดนี้หลายคนคือชื่นชมนะคะคุณผู้ชมค่ะชื่นชมว่าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็ผ่านมาได้นะคะเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะทุกคนค่ะหลายคนเนี่ยยังไม่รู้เลยแหละค่ะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงกันแน่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรยังไงกันแน่นะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าเป็นเราเราจะรับได้ไหมแต่ถ้าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยค่ะเขาผ่านมาได้นะคะอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่มีบางครั้งที่อารมณ์มันดิ่งก็ตามแต่เธอก็สามารถดึงตัวเองกลับขึ้นมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่แพรวพราวต่อไปแล้วกันนะคะต่อไปนี้นะคะก็คงไม่มีดราม่าอะไรอีกแล้วเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีก็คงมีปัญหานิดหน่อยเลยค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องเดิมๆก็คงไม่มีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะทุกอย่างทุกฝ่ายต่างเคลียร์กันจบสิ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมไปจองโต๊ะกันเยอะๆนะคะในวันที่ 10 ธันวานี้เริ่มเปิดจองโต๊ะแล้วนะคะแล้วก็เริ่มแสดงนะคะในวันที่ 25 ธันวาคมนะคะคุณผู้ชมขาอย่าลืมนะคะโปรเจกต์นี้นะคะร่วมกับพระเอกลิเก2หนุ่มดังเลยนะคะคุณผู้ชมขาคุณซันเนาะแล้วก็ ทาง สองเทพบุตรนะคะร่วมกับนางเอกหมอลำซิ่งจะเป็นยังไงคุณผู้ชมมารอลุ้นกันนะคะอย่าลืมไปจองโต๊ะค่ะแล้วก็ ซื้อบัตรจับจองได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางจินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ